เอาเป็นไง ไปเรียนวันนี้ เรียนรู้เรื่องไหม
นรกแตกเลยยาย นั่งไร้จิตกันทั้งห้องเลย มีเรื่องให้ยายช่วยด้วยแหละวันเนี้ย
เรื่องอะไรวะ
ช่วยทำการบ้านให้หน่อย
เอา แล้วทำไมมึงไม่ทำเอง
ก็มันทำไม่ได้อะยาย เรียนออนไลน์ฟังครูปิดไมค์เงียบกริบมาสองเดือน เปิดเทอมมาก็เจอการบ้านเลย
แล้วทำไมมึงไม่บอกครูเขาไปล่ะ
ครูปิดไมค์
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้ส้นตีน ในห้องเรียนมีไมค์ที่ไหน
ไม่มีก็เหมือนมีอะยายเขาฟังใครที่ไหนล่ะ นิสัยครูเขาชอบพูดคนเดียว เหมือนไอดอลเขาอะ
แล้วเปิดไปช่องไหนก็เจอทุกช่อง
นั่นแหละ
อืมไอซี
นะยายช่วยหน่อย
ไอ้ห่านี่มันไม่ใช่แนวกู ว่าแต่การบ้านวิชาอะไร
เลข
เกมเลยไอ้สัตว์มึงไปลอกเพื่อนมึงที่โรงเรียนพรุ่งนี้แล้วกันสมัยเรียนกูก็ใช้วิธีนี้
แล้วเรียนรู้เรื่องเหรอ
แน่นอนซ้ำชั้นตั้งหลายปี ลอกการบ้านจนจำได้ผ่านไปสามปีใครๆก็ต้องมาลอกการบ้านกู
อ้าวแล้วทำไมไม่ยอมขึ้นชั้น
เขาไม่ยอมให้กูขึ้น
เฮ้ยได้ไง
ครูโกหกกู บอกให้กูขึ้นชั้นแต่ดันพากูไปเรียนห้องข้างๆ
อ้าวแบบนั้นเขาก็เลื่อนชั้นให้แล้วนี่
อาคารเรียนมีตั้งสองชั้นแล้วกูยังเรียนอยู่ชั้นล่างเหมือนเดิมจะเรียกขึ้นชั้นได้ยังไง
โอเครู้ละ
รู้ว่า
รู้ว่าไม่ควรให้ยายสอนการบ้านเดี๋ยวผมโทรเรียกนะจั๊กกะแจ๊ะเห็นตอนที่แล้วพูดสับปะกิจด้วยน่าจะ work
โอ้โหเสียงนี้กูไม่ได้ยินมาตั้งนานแล้วโมเด็ม ห้าสิบหก เค เลยนะมึง
ฮัลโหลน้าจั๊กกะแจ๊ะ
นั้นใครโทรมา
ผมเองโกรกกราก
เออ ว่าไง
มีเรื่องให้ช่วยหน่อย
เรื่อง
สอนการบ้านให้ที
อ้าว แล้วทำไมไม่ให้ยายสอน
คือเรื่องมันยาวอะเล่าซ้ำเดี๋ยวคนดูรำคาญมาสอนเลขให้หน่อย
อ๋อ วิชาคณิตศาสตร์ เลขปหนึ่ง ไม่น่ายาก ฉันสอนได้สบายมาก ไปบัดเดี๋ยวนี้ ไหนไหน
นี่เลยข้อแรก หนึ่งบวกหนึ่งเท่ากับเท่าไหร่
<laughs> อันนี้นับว่าค่อนข้างยาก แต่ด้วยความจีเนียสของฉัน มั่นใจว่าทำได้
ถ้าหนึ่งบวกหนึ่งบอกยากเลยกูว่าเดี๋ยวมีหาแน่
ตอบแบบไม่ต้องคิดเลย เพราะฉันนะฉลาด คำตอบคือสอง
สองนะ ข้อต่อไปสองบวกสองเท่ากับเท่าไหร่
อันนี้ถือว่าโจทย์ต้องการหลอกให้เราคิดเยอะ แต่ความจริงแล้วมันง่ายนิดเดียว คำตอบคือสอง
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันต้องเป็นสี่สิ
ความรู้ของยายมันช่างผิวเผินและตื้นเขินเป็นที่สุด ฉันยกตัวอย่าง นักมวยสองคนชกกันตัวต่อตัว หนึ่งต่อหนึ่ง แสดงว่าบนเวทีมีกี่คน
สองคน
ยายเริ่มฉลาดขึ้นมาแล้ว
น้าอธิบายเก่งกว่าครูเพ็ญศรีอีก ถ้าครูสอนแบบนี้ผมคงทำการบ้านได้
แน่นอน
แล้วสองบวกสองล่ะ
ถ้าเราอยู่ในห้องกันตามลำพังสองต่อสอง ในห้องนั้นมีกี่คน
อยู่สองต่อสองก็อยู่กันสองคนสิ
นั่นไงเห็นไหม ไม่ใช่สี่
ซับซ้อนอย่างนี้นี่เอง
บันเทิงละหลานกูงานนี้
มามาข้อต่อไป
ห้าบวกสามได้เท่าไหร่
อันนี้ระดับสูงแล้ว ต้องจบป.ตรีถึงจะทำได้ ทำไมครูแกล้งเด็กขนาดนี้นะ แต่ไม่ต้องห่วง ฉันเรียนเก่งระดับเกียรตินิยมมิชลินสตาร์แปดล้านดาว
เดี๋ยวเดี๋ยวใช่เหรอ
เออน่ะ เป็นเด็กไม่เข้าใจเรื่องพวกนี้หรอก มามา ต่อ หนูยกมือขึ้นมา กางออก ดูซิมีกี่นิ้ว
หนึ่งสองสามสี่ห้านิ้ว
แล้วยกอีกมือขึ้นมา ชูสามนิ้ว
ชูสามนิ้ว
เดี๋ยวสันติบาลได้บุกบ้านกูงานนี้
กลัวอะไรกัน เราอธิบายกับเจ้าหน้าที่ได้
อธิบายว่ากำลังเรียนนับเลข
อธิบายว่ายายเป็นแกนนำ
เฮ้ยกะแล้วมึงเล่นปูมาสักขนาดนี้จะไม่เล่นก็ดูจะใจดำเกินไป
ยายน่ารักมากค่ะ ฉันชื่นชมจากใจ
ข้อต่อไปนะเจ็ดบวกแปดเท่ากับเท่าไหร่
ทำแบบเมื่อกี้นี้
แต่มือไม่พอนะ
งั้นขอยืมมือยายหน่อย
ข้อต่อไปนะเจ็ดร้อยหกสิบแปดบวกห้าร้อยเจ็ดสิบหกเท่ากับเท่าไหร่
นับโลด
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
นับเร็วๆหน่อย เมื่อย
รู้แล้วนะนี่ก็เร็วสุดสำหรับเด็กป หนึ่งแล้วนะสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหก
แย่แล้ว ตะคริวแดกผี
ทำไมฝนต้องตกเวลาเลิกเรียนด้วยก็ไม่รู้อะ
ไอ้หาก็มันเป็นปรากฏการณ์ธรรมชาติไม่ได้มีใครสั่ง ฝนมันก็ตกเวลาแบบนี้มาตั้งแต่โลกนี้ยังไม่มีมนุษย์ด้วยซ้ำ
อ้าว แล้วต้องโทษใครเนี่ยงานเนี้ย
กูไม่รู้ ใครเป็นคนแรกที่กำหนดเวลาเลิกเรียนเอาเวลานี้ล่ะ อ้าวแล้วนั่นอะไรวะ
อ๋อเสื้อกันฝน วันนี้มีคนในกรุงเทพเขาเอามาแจก
อ้าวแล้วทำไมมึงไม่ใส่
มันร้อนนะยายลองใส่แป๊บเดียวเหงื่อเต็มหลังเลย เล่นน้ำฝนสนุกจะตาย
เออรับๆมาเหอะ ปีกลายก็ได้มาชุดหนึ่งกูเอามาลองพื้นตากปลาเค็มมีประโยชน์อยู่
ใช่แล้วยายนี่ผมก็เอามาห่อกระเป๋ารองเท้าถ้าโดนฝนพรุ่งนี้แห้งไม่ทันแน่
อย่าพวกนั้นเสียใจแย่ถ้ารู้มึงเอาของพวกมันมาห่อรองเท้า
ก็ไม่ต่างอะไรกับที่ยายเอาไปตากปลาเค็มอ่ะ <laughs> เออนั่นสิยายทำไมคนกรุงเทพเขาคิดว่าการตากฝนนี่มันเป็นเรื่องน่าสงสารน่ะ
ก็เหมือนกับที่มึงมองคนกรุงเทพว่าแต่งตัวดีกินข้าวโต๊ะยาวๆคุยกันแต่เรื่องรักๆใคร่ๆงานการไม่ทำแบบในละครนั่นแหละ
ยายพูดยังไงยายดูละคร ไม่เคยเห็นยายดูเลยเห็นดูแต่ข่าว
เห็นโฆษณาแป๊บเดียวกูก็รู้แล้วว่าเรื่องทั้งเรื่องเป็นยังไงไอ้มุกสลับร่างก็ยังเอามาเล่นกันอยู่ได้มุกความจำเสื่อมเล่นกันซะยังก็เป็นโรคสามัญประจำบ้าน
โหนี่ขนาดไม่ดู
เออดิดูแล้วหงุดหงิด
มีแต่เขาดูคลายเครียดกันยายกลับดูแล้วเครียด
ก็ถ้าดูแล้วคิดไปด้วยมันจะเจอความย้อนแย้งเต็มไปหมดแต่ถ้าไม่คิดมึงก็จะโดนละครล้างสมอง
ยังไงอ่ะ
ก็เหมือนกับที่คนกรุงเทพเขาคิดว่าคนชนบทนี่เรียบง่ายใจใสซื่อนุ่งกางเกงขาก้อยเสื้อหมอห่มผ้าขาวม้าคาดเอว
ข้อมูลเริ่มเกินเลเวลผมแล้วไปอาบน้ำก่อนดีกว่า อืมหลังคารั่วหลายรูเลย
ต้องซ่อมหลังคาแล้ว
ยายขึ้นไหวเหรอ
สบายมากนี่หนังการ์ตูนนะเว้ยกูจะทำอะไรก็ได้
ผมเข้าใจแล้วว่าอยู่กันสองคนทำไมถึงมีจานชามเยอะแยะ
นี่ขนาดกูทุบทิ้งไปเยอะแล้วนะเนี่ย
ก็ยายซุ่มซ่ามอ่ะ
ใครพูดถึงคนกรุงเทพ
นั่นไงเด็กเทพมาแล้ว
มีอะไรข้องใจคนกรุงเทพถามได้
อืมสำเนียงคนกรุงมึงเป๊ะมาก
แน่นอนฉันเป็นเนทีฟฝั่งพระนครเทพบุตรจุติมาบังเกิด
กำเนิดผิดพ้นคนทั้งหลาย
ไม่ใช่ละ
เออแล้วมาอยู่บ้านนอกได้ยังไงอ่ะ
นั่งรถสองแถวมาฝุ่นท่วมเลย
อ้าวเป็นผีหายตัวไปโผล่ไหนก็ได้ทำไมต้องนั่งรถอ่ะ
พวกเราวาร์ปไปได้เฉพาะที่ที่เรารู้จักที่ที่เคยไปมาแล้ว
โอ้โหกระจอกว่ะ
ให้ใช้คำว่ามีข้อจำกัดบางประการอำนาจเราอยู่ในขอบเขตของสัญญา
มีการเซ็นสัญญาด้วยเหรอ
ไม่ใช่สัญญาแบบนั้นหมายถึงสัญญาในขันธ์ห้าความจำได้หมายรู้
อ๋อมีอำนาจในขอบเขตของความจำได้หมายรู้
กูรู้แต่สัญญาธรรมศักดิ์
อือหือเก่าสัตว์ฉันน่ะไปมอไซค์แหกโค้งตายในที่ที่ฉันไม่รู้จักเลยต้องอยู่ตรงนั้นไปไหนก็ไม่ถูกนี่อาศัยตามคนที่สัญจรผ่านมาผ่านไปจนมาถึงที่นี่แล้วแหละ
เฮ้ยแล้วทำไมต้องเป็นบ้านกู
แล้วน้าไม่ไปเกิดเหรอ
ยังใช้ชีวิตผีไม่คุ้มเลยขอเก็บข้อมูลให้พอก่อน
มึงจะเอาไปทำวิทยานิพนธ์เหรอ
ยายรู้ได้ยังไงอ่ะฉันน่ะใฝ่ฝันอยากจะเป็นอาจารย์สอนในโรงเรียนชายล้วน
โรงเรียนในร้อยไงชายล้วน
ไม่เอาอ่ะเซลล์สมอง แปดหมื่นสี่พัน เซลล์นี่มันเกินไปอ่ะตัวอะมีบายังมีเยอะกว่านั้นเลย
กูไปเอ็นหลังแป๊บรู้สึก ซี พี ยู กูเริ่มแหลก
แล้วน้าได้หลับได้นอนบ้างไหมอ่ะเห็นตาเป็นแรคคูนเลย
ไม่จำเป็นต้องนอน เราจะหายไปทันทีที่จิตเราหยุดคิดถือเป็นการพัก
แล้วถ้าไม่คิดอะไรเลยอ่ะ
ก็หายไปเลยแต่มันทำไม่ได้หรอกถ้าตอนยังมีชีวิตอยู่เราฝึกสมาธิจนสามารถหยุดความคิดตัวเองได้ก็จะเป็นประโยชน์กับชีวิตหลังความตาย
ยายนั่งสมาธิอีกแล้วแสดงว่ายายกำลังเตรียมพร้อมกับชีวิตหลังความตายอยู่
อืมมีเสียงกรนด้วยไม่น่าใช่อ่ะ
ไอ้โกรก วันนี้ทำไมมึงไม่ไปโรงเรียน ไปได้แค่อาทิตย์เดียวมึงหยุดอีกแล้วเหรอ
เปล่ายายยายจำที่ผมไปโรงเรียนวันแรกได้ไหม
เออแล้วไง
ก็ไก่ที่โรงเรียนตายอะยาย ครูเลยเอาไก่มาทำกับข้าวให้นักเรียนกิน
เกี่ยวอะไรกันวะ
เดี๋ยวก่อนสิยายยังไม่จบ
เออเล่ามาเล่ามา
แล้ววันต่อมานะหมูที่โรงเรียนก็ตายอีก ครูก็เอาหมูมาทำกับข้าวให้นักเรียนกินอีก
โอ้ดีเว้ย ประหยัดไปหลายมื้อเลยมึง แล้วมันเกี่ยวอะไรกับที่มึงไม่ไปโรงเรียนวะ
ก็เมื่อเช้าผมได้ยินว่าครูใหญ่ตายอะยายผมเลยไม่กล้าไปโรงเรียน
เวละหลานกูเกือบได้กินเนื้อครูใหญ่แล้วเวลาวันนี้อืมเฮ้ย เรื่องจริงนะวะเนี่ย
ล้อเล่นนะยาย จำมุกไปจากที่โรงเรียน
อ้าวไอ้ส้นตีนแล้วทำไมมึงไม่ไปโรงเรียนฮะ
ก็เจอโควิดแล้วลอกสามมาสิยายเขาเลยให้เรียนออนไลน์
เฮ้ยมึงบอกกูตั้งแต่แรกก็จบแล้ว ว่าแต่ทำไมมึงไม่เตรียมตัวเรียนออนไลน์
ขี้เกียจอะยาย ครูเพ็ญศรีปิดไมค์เหมือนเดิมอะแหละเสียเวลา
เออกูก็ว่า
ไปเล่นกันนะจั๊กกะแจ๊ะดีกว่า
เออไปไหนก็ไปเหอะ กูฝากไปเอาของกลับมาด้วยกูไปเอนหลังในห้องก่อน
ของอะไรอะยาย
เออน่ะ
แล้วยายไม่ทำกับข้าวเหรอ
ไปหากินกับไอ้จั๊กกะแจ๊ะดุนไป
อืม โอ้โหนะจั๊กกะแจ๊ะนี่อะไรเนี่ย
ชาวบ้านน่ะสิ เอาของอะไรมาเซ่นเยอะแยะเลย คงไม่รู้สินะว่าฉันน่ะไม่กินของพวกนี้ มาสิโกรก มาเอาไปกิน
ถึงว่าสิยายถึงได้ให้มาหาอะไรกินที่นี่
ก็ยายนะสิ เที่ยวไปบอกชาวบ้านว่าต้นไม้ต้นนี้ศักดิ์สิทธิ์ ให้เอาของดีๆมาถวาย เอาอาหารน้ำดื่มสะอาดๆมาถวาย แล้วยายก็มาเก็บเอาไปทุกเช้าเลย
โอ้โหยายนี่ร้ายจริงเลย
แหมว่าแต่ยาย หนูโกรกก็ดูดน้ำแดงไม่หยุดเลยนะ
ก็มันอร่อยนี่นะ
<laughs>
หอมจังเลยยาย วันนี้มีอะไรกินอ่ะ
ผัดกระเพราไก่
ขอไข่ดาวด้วย
กูไม่มีไข่
ว้าเซ็งเลย
มันจะแห้งหน่อยนะเพราะไก่ที่ใช้นี่มันเป็นไก่ต้มไม่ใช่ไก่สด
ยาย ทำไมเราไม่เลี้ยงไก่เองอ่ะ
ต้องทำเหล้าต้องซื้ออาหารไก่
เราก็ให้มันหากินเองสิยาย
อาหารไม่ได้งอกได้เองในเล้าไก่นะเว้ย
ก็เราให้มันหากินข้างนอกไง เราไม่ต้องลงทุน เป็นการพึ่งพาธรรมชาติ ครูเพ็ญศรีสอนมา
ถ้าได้อยู่ข้างนอกอากาศดีมีอิสระอาหารก็หากินเองเป็นมึงมึงจะกลับเข้าเล้าไหมล่ะ หรือมึงจะอาสาต้อนไก่เข้าเล้าทุกเย็นล่ะ
ก็ให้มันอยู่ข้างนอกไงยาย ไม่มีเล้า
ไม่กี่เดือนก็โดนงูเหลือมตัวเหี้ยแดกหมด ขนาดอยู่ในเล้ายังต้องคอยระวังงูให้มันเลย
เฮ้ยงู เฮ้ยแต่ผัดงูอร่อยนะยาย
ตกลงมึงจะเลี้ยงไก่เป็นอาหารงู แล้วมีอีกเรื่อง ไก่พวกนี้ถ้าไม่เลี้ยงในเล้า มันก็จะออกไปไข่ตามซุ้มทุ่มพุ่มไม้ต้องไปเดินหาเอาเองกูแก่แล้วเดินหาไม่ไหว ไม่คุ้ม
โห นี่แค่จะกินไข่ดาว
แล้วถ้ามึงจะกินเนื้อไก่มึงก็ต้องเชือดไก่เองด้วยนะ ทำได้ไหมล่ะ
เฮ้ย ไม่เอาอะ ทำไมไม่เห็นง่ายเหมือนที่ครูเพ็ญศรีพูดเลย
เฮ้ยไอ้ครูสลิมนี่ก็รู้ดีไปทุกเรื่อง
คงเหมือนไอดอลเขาเลยยาย
อ่ะเสร็จแล้วกินโลด
มีแต่ผัดกะเพราไก่อย่างเดียวเลยยาย
ก็มีน้ำเปล่าแล้วก็ข้าวเปล่า สามอย่างแล้ว มึงเลือกกินตามสบายเลย
โอเค ไม่ถามละ มีเยอะจนน้ำตาจะไหล แบบนี้ก็ดีเหมือนกันนะยาย มีลุ้นทุกวันเลยว่าจะมีอะไรกิน
ของเส้นของแก้บนมันก็มีแค่ไม่กี่อย่างหรอกหัวหมูไก่ต้ม
ว้า แบบนี้เบื่อตายเลย
กิจการดีวันดีคืนไว้เฮ้ย
มีคนถูกหวย เลยมีโบนัส
น้าสุดยอดเลยให้หวยได้ด้วย
ไม่ได้ทำอะไรเลย เขามาขูดของเขาเอง สิบคนก็สิบเลข โอกาสถูกก็มีอยู่
ยิ่งมากันเยอะยิ่งมีโอกาสถูกมากขึ้น
มันก็ต้องมีคนที่ไม่ถูกอ่ะ
มีสิ เยอะกว่ามากด้วย
อ้าวแบบนี้เขาก็รู้สิว่าไม่แม่นจริง
<laughs> คนจะสนใจอยากรู้แค่เรื่องว่าไอ้คนที่ถูกเนี่ยมันไปได้เลขมาจากไหนแค่นั้น
ไม่บาปเลยแบบเนี้ยเหมือนหลอกเขา
เรื่องหลอกคนเป็นกิจของผี ฮัลโหลเล่น
ก็ต่างคนต่างขูดกันเอง ตีเลขกันเอง ทุกคนหลอกตัวเอง ไอ้จั๊กกะแจ๊ะมันไม่ได้ทำอะไรผิด
รู้สึกเหมือนถูกปลดปล่อย ฟีลกู๊ดมากเลยยาย
กิจการนะจั๊กกะแจ๊ะเลี้ยงเราทั้งบ้านเลยนะเนี่ย
ฉันไม่ได้ทำอะไร ถือเป็นค่าเช่าต้นไม้แล้วกัน
เออมึงก็คิดเยอะ ไอ้จั๊กกะแจ๊ะมันไม่ต้องกินต้องใช้อะไรหรอก มันน่ะตายไปแล้ว
อืมวันนี้มีหัวหมูด้วยทำอะไรกินดีอะยาย
ไม่ต้องทำอะไรแค่ทำน้ำจิ้มโขลกพริกกระเทียมน้ำตาลใส่น้ำปลาบีบมะนาวโอ้ยแซ่บอีหลี
ทำไมไม่มีขนมเลยอะ
ก็เครื่องเซ่นผี มันก็มีแค่นี้ อย่างมากก็มีแค่น้ำแดง
ต้องเป็นเทวดาถึงจะมีขนม พวกขนมต้มแดงต้มขาว
งั้นนะจั๊กกะแจ๊ะช่วยเป็นเทวดาให้หน่อยอยากกินขนม
ต้องเลือกเอาอย่างใดอย่างหนึ่ง วันนี้เป็นเทวดา พรุ่งนี้กลับมาเป็นผีใหม่ ชาวบ้านเขาก็ไม่เชื่อนะสิ
ทำไงดีอะ
มีวิธีมึงไปเข้าฝันมันอยากกินอะไรบอกไปในฝันเลย
เย้จัดไปเลยนะจั๊กกะแจ๊ะ
จะดีเหรอ มันบาปแล้วนะเนี่ยแบบนี้
น่าหน่อยนึงทำไมไม่เห็นมีอะไรแตกต่างเลยอ่ะ น้าได้ไปเข้าฝันใครบ้างหรือเปล่า
ไปมาแล้ว
ไม่ได้ผลเหรอ
ไอ้ห่าคงจะได้กินหรอกมันมาเข้าฝันกู
อ้าวทำไมงั้นล่ะนะ
เขินน่ะ
โถ่เอ้ยนะทำไปเพื่อ
ไม่ได้เข้าฝันธรรมดาด้วยมันมาทำทะลึ่งอุจาดบาดตากูด้วย
ก็ตอนนี้มีแค่แบบทำด้วยไม้สองดุ้นแข็งโป๊ก อยากได้แบบซิลิโคนนิ่มๆหน่อย
ใครช่วยอธิบายหน่อย
ยังไงดียาย
ไอ้ห่าก็มึงเริ่มกูไม่ใช่เอ็กซ์เพรสด้านนี้
ตกลงจะรู้เรื่องไหม คืออะไรอะนะ ยายอย่านิ่งดิ อ้าวน้าหายไปแล้ว ยาย
กลับบ้านดีกว่าเดี๋ยวมืดค่ำยุงกัด
อย่าเพิ่งเปลี่ยนเรื่องสิยาย ขาแบบนี้เดี๋ยวนอนไม่หลับ
กูเห็นมึงหลับคากันบ้านทุกวัน
นี่เธอ มากินของคนอื่นได้ไง นะจักรแจ๊ะขโมยขโมยจับขโมยที
เสียงดังโวยวายอะไรเหรอโกกาก
นะเมื่อกี้มีคนมาขโมยของกินทำของเละเทะหมดเลย ยายเมื่อกี้ผมวิ่งจับเจ้าโจรนั่นจนของเส้นเละเทะไปแล้วนี่นา ทำไมยังอยู่ในสภาพดีเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นได้ นะผมไม่ได้โกหกนะ
จ้าจ้าฉันก็ไม่ได้ว่าหนูโกรกกรากโกหกซะหน่อย โกรกกรากว่างไหมวันนี้เดี๋ยวฉันจะพาไปดูอะไร
ดูอะไรเลยนะ
มาเถอะ โกรกกราก ถ้าโกรกกรากเป็นศาลไม้เก่าๆอันนั้น โกรกกรากจะเหงาไหม
ไม่อะนะ
อ้าวทำไมไม่เหงา
ไม่ใช่ไม่เหงา หนูไม่อยากเป็นศาลพระภูมิอะนะ
มันเป็นเรื่องสมมุติถ้าสมมุติว่าโกรกกรากเป็นล่ะ
ไม่เอาอะนะโกกากไม่อยากเป็นศาลไม้อันนั้น มันไม่มีชีวิตอะนะ โกกากเป็นแบบนั้นไม่ได้หรอก
โอเคโอเคเอางี้ ถ้านาจั๊กกะแจ๊ะเป็นศาลไม้อันนั้นนาจั๊กกะแจ๊ะต้องเหงามากๆแน่เลยเพราะมีหญ้าขึ้นรกรุงรัง ตั้งอยู่ในที่ห่างไกลเก่าๆผุๆเฮ้อคิดแล้วเศร้า
ถ้านะจั๊กกะแจ๊ะเป็นศาลไม้อันนั้นแสดงว่า น้าแปลงร่างได้นะสิ น้าแปลงร่างผมดูหน่อยนะนะนะแปลงร่างผมดูหน่อย น้องๆน่ารักดีเลยผมมีตุ๊กตาม้าตัวหนึ่งเดี๋ยวเอาตุ๊กตาตัวนี้ไปเล่นด้วยกันครบเซตเลยเฮ้ให้น้องขึ้นขี่ม้ามาวิ่งกลับกลับเดี๋ยวเดี๋ยวลับตาเราไปมาวิ่งเร็วไวแล้วทันใดคบกลับกลับกลับ เฮ้ย ผีหลอก
โกรกกราก หนูยังกลัวผีอยู่อีกเหรอ หนาจั๊กกะแจ๊ะก็เป็นผีนะ ลืมแล้วเหรือจ๊ะ
โอ้จริงด้วย แล้วเธอเป็นใครเนี่ย
ฉันชื่อวาวาบ นายคงเป็นกกกักสินะ
แล้วเธอรู้ได้ยังไงอ่ะ
น้าจั๊กกะแจ๊เป็นคนบอกฉันเอง
แล้วเอ๊ะ น้ารู้จักยีนี่ด้วยเหรอ หรือน้าหลอกผมมาให้ยีนี่กินอ้ายตายแน่แล้ว
หยุด ฟังก่อนนะโกรกกราก พอดีนาก็เพิ่งมาเจอเข้ากับยีหนูนี่ไม่นานหรอก นาสงสารยีหนูนี่มากเลยที่อยู่คนเดียว นาเลยอยากให้โกรกกรากช่วยพาตุ๊กตายีหนูนี่ไปอยู่กับนาที่โคนไม้นั่นหน่อย
ไม่เอานะ เดี๋ยวยายด่าตายเลย แค่นายจั๊กกะแจ๊ะคนเดียวก็จะแย่แล้ว
เจ้าหนูโกรกกรากลองคิดดูนะ ถ้ายีหนูนี่ไปอยู่กับเราด้วยของที่มาเซ่นก็จะต้องเป็นของเล่นเด็กๆที่โกรกกรากอยากได้ ขนมนมเนยที่เด็กๆอยากกิน ไม่ใช่ขนมโบราณที่ยายชอบกินอยู่คนเดียว
อืม จริงด้วย ทุกวันนี้มีแต่ขนมโบราณอะไรก็ไม่รู้ โกกากไม่เห็นชอบ ก็ได้ครับนะ นี่เห็นแกนะจั๊กกะแจ๊ะนะที่มีความเป็นอมนุษยธรรมต่อเพื่อนอมนุษย์ด้วยกันนะเนี่ย ผมเลยจะไปพูดกับยายให้เอง
งั้นเราไปกันเถอะ
กลับต้นไม้แล้วนะ
เปล่า ไปหายาย
ไม่เว้ย พวกมึงนี่เอาภาระมาให้กูอีกแล้ว เฮ้อเฮ้อเฮ้อโอ้ย ทำไมพวกมึงต้องแห่กันมาด้วย เดี๋ยวต่อไปไม่ยกกันมาทั้งนรกแล้ววะ
ไม่หรอกยาย ฉันสัญญานะนะ ให้นางหนูนี่อยู่กับเรานะ แล้วถ้านางหนูนี่อยู่ด้วย ฉันจะให้นางหนูนี่เข้าฝัน เอาของเซ่นมาให้ยายเยอะๆเลย คนแถวนี้เขาชอบเด็กๆ รับรองของเซ่นมหาศาลแน่นอนเลยจ้ะยายจ๋า
อืมข้อเสนอนี่น่าสนใจแฮะ ลองให้ยายหนูนี่ทดลองงานสักอาทิตย์หนึ่งแล้วกัน ถ้าไม่ work มาทางไหนไปทางนั้นเลยนะ
เย้เย้
เกินหน้าเกินตาไปแล้วมึงไอ้โกรก
จะไม่ให้ดีใจได้ไงยาย เรียนออนไลน์ตั้งสองปีแล้ว ไม่ได้เจอเพื่อนที่โรงเรียนเลย
เออเออพวกมึงก็ดีใจสิแต่กูนี่ต้องพากคนเดียวสี่เสียงเลย
ดุกดุย ดุกดุยนกกระโปดโดดยาควันชุย
แมลงสาบย อยากกินขนม อมลูกอมซะจนแก้มตุย ควายตัวเมีย ออกลูกมาเป็นตัวเมีย
ควายตัวเมีย ออกลูกมาเป็นตัวเมีย อายุมาไม่นาน
ออกลูกออกหลานมาเป็นตัวเมีย
<laughs> ทำไมไม่มีตัวผู้เลยยาย